เมื่อเปิด GoPro มาแน่นอนว่ามันจะให้อัปเดตนะครับสำหรับคนที่อัปเดตไม่ ได้นะครับไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมคุณต้องมีกล้องนะครับแล้วก็มือถือของคุณนะครับในกล่องเนี่ยมันจะมีไอ้ใบนี้มาให้นะครับเพื่อที่จะบอกวิธีการคร่าวๆว่าให้ทำยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเลยแล้วกันก็คือเอ่อไปที่กล้องครับสแกนครับสแกนไอ้ใบที่ให้มาเนี่ยนะฮะมันก็จะลิงก์ไปที่ App Store นั่นเองแล้วก็ไปโหลดคลิกนะฮะโหลดมาเลยเปิดขึ้นมาคลิก อ่าอ่ะเข้าถึงไปทั้งหมดเลย ตกลงไปตกลงไปอะไรตกลงไปอ่าอันดับแรกนะครับเราก็มาที่ครับเขาถามว่า Quick Work Get นะเราก็บอกว่าใช่เรามี GoPro ครับอ่ะทันไหมเมื่อกี้
ทันทัน
ทันแหละนะแล้วก็เขาจะให้ pair GoPro นะครับเราก็ต้องเปิด GoPro ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วครับ กลับด้านแล้วกันนะกลับด้านแล้วก็ pair GoPro pair your GoPro Bluetooth is off อ่ะ
บลูทูธมือถือบลูทูธ
ใช่บลูทูธมือถือด้วย ก็เด็ด เรามาที่กล้องนะครับเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับไปที่ English นะครับภาษาที่ตัวเองถนัดแล้วกันนะ
ภาษาพ่อภาษาแม่
อ่า agree เข้าไป จี พี เอส จะเปิดไหมอ่ะเปิดไปเปิดให้หมดนะ โอเคคือเขาจะให้อัปเดตเพราะฉะนั้นให้ใส่การ์ดเข้าไปก่อนมันแจ้งเตือนมานะครับเราต้องใส่การ์ดใส่การ์ดนะครับ
ทำไงอ่ะ
ใส่การ์ดเรียบร้อยนะครับเปิดขึ้นมาใหม่ อ่าภาษาอังกฤษใหม่อีกรอบหนึ่งจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับถ้าใครสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นแล้วกันนะฮะมันจะบอกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องอัปเดตก่อนนะครับถึงจะใช้ได้นะครับบอกว่าให้ออกจากตรงนี้แล้วไปที่ GoPro Quick อ่า Go to Pair อ่าผมก็ Pair Searching อ่า we we found your GoPro ก็ pair เลย จับคู่เลยครับ GoPro อะไรก็ตามแล้วแต่ตรงนี้ปิ๊บปิ๊บ ก็คือต้องอย่าลืมว่าต้องใส่การ์ดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเปิดกล้องไม่ได้นะครับตั้งชื่อได้อ่าเปลี่ยนชื่อไหมก็แล้วแต่คุณนะครับไม่เปลี่ยนได้ไหมครับไม่เอาเลยได้ไหมครับเอาไม่ได้ด้วยครับ
เท่จัง
อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันซูมซูม อ่า save your name นะครับง่ายๆเลย save name เสร็จปุ๊บนะครับปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับก็ตามนะถ้าคุณจะอัปเกรดเฟิร์มแวร์เนี่ยเข้า Quick เนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับผ่านมือถือสมาร์ทโฟนทุกคนมีแน่ๆนะครับแล้วก็ถ้ามันมีอัปเดตมันก็จะทำการแจ้งเตือนให้เราอัปเดตก่อนเสมออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็กด continue เข้าไปได้เลยครับ อ่าตอนนี้มันก็จะกำลัง connecting กันอยู่นะครับ อ่าเข้าร่วมไปครับ เพราะฉะนั้นต้องเปิด สามจี ขึ้น สี่จี ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะใช้ Wi-Fi ตัวนี้กับตัวนี้เชื่อมกันอ่าต้องเปิด สี่จี เสร็จปุ๊บ continue ครับ Accept ครับ ไม่ต้องสนใจครับ ตอนนี้ก็ทำการ transfer นะครับ ข้อมูลอัปเดตจากตัวนี้ไปที่ตัวนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเปิดทั้งคู่เลย Wi-Fi เนี่ยมันจะมาเกาะไอ้นี่ สามจี สี่จี ห้าจี เนี่ยเป็นใช้ในการโหลดนะครับ แล้วก็เพื่ออัปเดตตัวนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีเน็ตอ่ะเออพูดง่ายๆนะครับ
มันจะโหลดแป๊บเดียวเอง
อ่าต้องมั่นใจว่าเปิดกล้องทิ้งไว้นะครับอ่า don't leave the app นะแล้วก็ GoPro your GoPro will power off on and on a few time อ่ะมันจะมันจะพอเสร็จเนี่ยมันก็จะมีการปิดแล้วก็เปิดใหม่แป๊บหนึ่งใช่ไหมอืม
อ่ะปิดไปแล้ว
อ่ามันจะปิดแป๊บหนึ่งไม่ต้องตกใจ เขาก็เตือนไว้ตรงนี้แล้วนะครับ
ให้มันลอยอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อ่ะมันก็เปิดขึ้นมาใหม่ Update Complete Update Complete แล้วเรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
กดอะไรสักอย่างไหม
รอเหรอ
Update Complete แล้วไงอ่ะ อ่ะ อ่ะ ยังไง ยังไงพ่อ อ่ะ โอเค
นี่ใจ
ก็ check your camera ก็ continue ไป
อ่า
let's go ดูซิ เชื่อมต่อกันได้ปกติ จริงๆ แล้วมันก็เพียงเท่านี้แหละ คุณก็จะสามารถที่จะทำการอัป
ใช่เสร็จแล้ว ใช้ GoPro ได้ละ
เกรด GoPro ได้เรียบร้อยแล้วครับ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้กำลังเชื่อมกันอยู่นี่ Control GoPro for เออ โอเค Preview Enable ไป โชว์ไป อ่ะ อ่ะ ได้แล้ว